อยู่บ้านหัวทุ่ง อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
บนเนื้อที่ตรงนี้รวมทั้งที่บ้านอะไร24 ไร่
24 ไร่นะคะ24 ไร่ เหมาะแก่การท่องเที่ยวเลยนะคะเป็นร่องน้ำนะคะเป็นร่องน้ำเหมือนกับโคกหนองนาเลย
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เรามาสวนของคุณเสวตนะคะสวนสายหยุดอินทผลัมนะคะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวจะให้เจ้าของสวนมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะ คือตอนนี้นะคะเรามาปลูกที่ เรามาปลูก250ต้นนะคะ250ต้นที่เรามาเตรียมหลุมไว้อะไรไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วเรามาเตรียมหลุมขุดร่องส่วนนี้คือเราทำให้เต็มรูปแบบเลยนะคะก็คือมีขุดร่องแล้วค่ะเตรียมพื้นที่นะคะ คือตรงนี้เป็นที่นานะคะแล้วก็ขุดร่องเตรียมพื้นที่ทำอะไรทอยหลุมทั้งหมดนะคะปีที่แล้ว รู้สึกจะเป็นเดือนมกราคม ใช่ไหมคะมกรากุมภาประมาณนี้นะคะ ประมาณกุมภานะคะมกรายังอยู่ของพี่แดงและสวนขึ้นฮอดนะคะเป็นกุมภามีนานะคะแล้วก็เตรียมดินก็ครบนะคะครบปีนิดๆนะคะก็เอาต้นมาลงให้ทั้งหมด250ต้นนะคะทั้งหมด250ต้นนี้ก็ ไม่ธรรมดานะคะถือว่าเป็นสวนใหญ่ที่น่าเข้ามาเที่ยวและหาความรู้มาศึกษาได้เลยนะคะ ในรูปแบบเดียวกันกับสระเพลงเลยนะคะก็คือมีทางเดินตรงกลางมีร่องน้ำสาเหตุที่ทำตรงนี้นะคะถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะคะก็ไม่ต่างอะไรกับโคกหนองนาซึ่งจะมีร่องน้ำเป็นซอยไส้ไก่นะคะเพื่อให้น้ำลำเลียงไปถึงพืชแล้วก็เอามาใช้ได้ง่ายๆแต่ว่าเราก็จะต้องเติมน้ำอยู่เรื่อยๆนะคะถ้ามีร่องน้ำแบบนี้นะคะแบบของคุณเสวตนี้แนะนำให้เลี้ยงปลานะคะถ้าเลี้ยงปลาหนาแน่นสิ่งที่คุณได้เลยคือปุ๋ยทางด่วนไม่ต้องหมักไม่ต้องรอเอาใช้ได้เลยนะคะคือปุ๋ยขี้ปลาเท่านั้นนะคะถ้าเป็นปุ๋ยของสัตว์บกนะคะเป็นขี้ไก่เป็นขี้วัวเป็นขี้แพะขี้แกะขี้อะไรสารพัดขี้นะคะ อันนั้นต้องหมักอย่างน้อย1ปีนะคะการที่หมักจะเริ่มจะเป็นปุ๋ยประมาณ 6-7 เดือนก็เป็นได้แต่มันจะมีเชื้อราบางตัวนะคะซึ่งมีความรุนแรงมันสามารถทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่าได้ตัวนั้นจะมีอายุอยู่เป็นปีจึงสนับสนุนให้หมักทิ้งไว้1ปีนะคะเพราะว่าอีกก็เคยปลูกนะคะ3เดือนปลูก6เดือนปลูก9เดือนปลูกผลที่ตามมาก็คืออย่างสวนสกลนครเป็นโรครากเน่าโคนเน่า2ต้นนะคะต้นอื่นๆฉีดยาทันอะไรทัน แต่มีอยู่บางสวนนะคะปลูกลงไป50ต้นตายสัก40นะคะเหลือ10ก็อาการล่อแร่ อันนั้นก็คือทำหลุมเพียง6เดือนแล้วปลูกเลยเพราะว่าทำ6เดือนเนี่ยนะคะมันกำลังจะเป็นไฟอยู่เลยนะ มันเป็นเชื้อรากำลังเผาผลาญกำลังเชื้อรากำลังเดินกำลังเป็นแก๊สแล้วเราไปปลูกก็เท่ากับเอาต้นไม้ไปตั้งอยู่บน แก๊สนะคะและที่สำคัญต้นก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะไม่ได้อนุบาลถึงปีอนุบาลแค่3เดือน ถ้าคุณอนุบาลแค่3เดือนรากกำลังขยับรากกำลังเดินกำลังเป็นถั่วงอกเมื่อคุณยกถุงหรือขยับปุ๊บนะคะรากมันจะหักขาด ลองคิดดูนะคะ2เด้งเลยดินก็หมักไว้ไม่ถึงปีนะคะ6เดือนกำลังเป็นแก๊สกำลังมีความร้อนต้นก็ยังรากไม่แข็งแรงยังเป็นถั่วงอกอยู่นะคะขนนกก็ยังแทงไม่สุดนะคะก็ไปขยับแล้วไปปลูกมันก็บอบช้ำต้นก็บอบช้ำหลุมก็เป็นแก๊สนะคะ ตายค่ะนะคะ 90% เอาไป50ต้นตายซะ40เหลือ10ก็อาการล่อแร่จนป่านนี้นะคะ10ต้นนั้นยังไม่แทงจันเลย นะคะยังไม่แทงจันเลยบางคนก็บอกมันได้ผลผมปลูกไม่เห็นเป็นไรเลยคุณปลูกในระดับ 2-3 ต้นโอเคหรือบางทีดินตรงนั้นมีความเป็นกรด สูงหรือความเป็นด่างสูงอาจจะช่วยในเรื่องของ เชื้อราทำให้เชื้อราไม่เจริญเติบโตเท่าไหร่นะคะก็ไม่เกิดแก๊สมันจะมีองค์ประกอบหลายๆส่วน ซึ่งเราก็ไม่ชัวร์ว่าที่ดินของคุณเป็นที่ดินประเภทไหนเป็นดินเหนียวดินเค็ม นะคะเป็นดินเหนียวเป็นดินทรายเป็นดินร่วนปนทรายเป็นดินทรายขี้เป็ดหรือเป็นอะไรเราไม่รู้และแต่ดินในแต่ละอย่างก็มีแร่ธาตุไม่เหมือนกันดินบางที่มีโพแทสเซียมสูงดินบางที่มีสังกะสีสูงดินแต่ละที่มันต่างกันมากและบังเอิญดินตรงไหนที่ลงไปแล้วเนี่ยเชื้อราเจริญเติบโตดี พุ่งสูงและมีความร้อนสูงประกอบกับต้นไม้ที่เอาไปปลูกนะคะ ไม่แข็งแรงนะคะโอกาสตายก็สูงเพราะฉะนั้นองค์ประกอบแต่ละส่วนแต่ละอย่าง108,000ประการไม่สามารถสรุปเป๊ะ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 ได้มันอยู่ที่สถานการณ์ว่าเป็นยังไงเหมือนนิดไปหาหมอนะคะอิดบอกอิดปวดมากเลย เกิดจากสาเหตุอะไร หมอบอกว่าผมตอบแบบไม่กวนตีนนะพี่ แล้วแต่กรรม ไปเป็นไหมแล้วแต่กรรมก็เหมือนกันเมื่อวานเจออย่างนี้จริงๆแล้วแต่กรรมก็เลยออก โอเคแล้วแต่กรรมถ้าไม่มีกรรมก็คงไม่เกิดไม่รู้ชาติที่แล้วไปหักแขนหักขาใครไว้นะมันถึงได้มาปวดเอาแบบนี้ นะคะก็อันนั้นก็เหมือนกันนะคะแต่ละดินแต่ละที่ก็แล้วแต่กรรมว่าเราจะไปอยู่ตรงจุดไหนอาจจะดีที่สุดไม่ดีที่สุดแต่ทุกอย่างสามารถปรุงแต่งให้เข้ากันได้อย่างดินของคุณเสวตเนี่ยเหมาะมากเลยที่จะต้องใช้ยิปซัมนะคะ เราลงเพอร์ไลท์ให้แล้วตอนเรามาเตรียมดินเราลงเพอร์ไลท์ให้แล้วแต่ยิปซัมไม่ได้อยู่ในโปรแกรมนะคะเราไม่ได้คำนวณไว้ให้เราไม่ได้บวกไว้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือหลังจากปลูกแล้วเนี่ยควรโรยยิปซัมเพื่อที่จะให้ดินระบายดีและถ้าลงยิปซัมปุ๊บยอดกลางที่ออกมาใหม่จะเขียวใบจะสดใสนะคะเพราะว่ายิปซัมมันมีแมงกานีสนะคะมีแมงกานีสและยิปซัมเนี่ยยิปซัมไม่ใช่ยิปซัมที่เขาใช้ก่อสร้างนะคะเป็นยิปซัมที่ใช้กับพืชนะ และยิปซัมที่เรามีนะคะจะไม่เหมือนกับยิปซัมในท้องตลาดทั่วๆไปยิปซัมสูตรนี้เขาทำส่งออสเตรเลียเพื่อที่จะไปส่งให้กับต้นปาล์มที่ประเทศออสเตรเลีย และอยู่ที่เรามีเราเจ้าเดียวเท่านั้นที่เราใช้อยู่นะคะ ยิปซัมตัวนี้จะมีแมงกานีสสูงนะคะใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ Edwood Farm นะคะ และทีนี้ตัวนี้นะคะลงปลูกปุ๊บเนี่ยใช้ได้ตลอดเติมได้เรื่อยๆราคาไม่แพงนะคะกระสอบหนึ่ง10 กิโล150 บาทเท่านั้นนะคะแล้วถ้าสั่งไปรวมกับปุ๋ยหรือใครสนใจให้ทักมานะคะถ้ามีการส่งเป็นแบบขนส่งราคาไม่สูงเกินไปก็คุยกันได้แต่ช่วงนี้นะคะเราวิ่งทั่วไทยนะคะเพราะว่าเราวิ่งส่งต้นทุกวันแล้ว ส่งพิกัดมาถ้าอยู่ใกล้ๆกัน นะคะหลังจากที่เรามาตรงต้นให้คุณเสวตเนี่ยมีบางคนอยู่ในเมืองใกล้ๆซึ่งเราเอายิปซัมไปส่งให้ได้นะคะเอาปุ๋ยเอายาอะไรไปส่งให้ได้เราก็จะไปส่งให้แต่ขอให้อยู่ในแอเรียเดียวกันนะคะแจ้งมาได้นะคะในส่วนตรงนี้นะคะของคุณเสวตอาจจะมีคนถามว่าปีไหนจะออกผลผลิต อายุในไซส์ขนาดนี้นะคะ ตามกฎตามเกณฑ์เลยที่ทางแลบให้มาก็คือ 3 ถึง 5 ปี ต้นอินทผลัมนะคะถ้าเกิน 5 ปีในต่างประเทศฟ้อง เกิน 5 ปีแล้วไม่แทงจันทร์เขาฟ้อง นะคะต้องพิสูจน์เรื่องสายพันธุ์พิสูจน์อะไรมากมายแต่ทีนี้ในประเทศไทย มีอยู่ไม่ถึง 10 สวนที่ปลูกถึง 5 ปีไปแทงจันทร์เอาปีที่ 6 นะคะ ส่วนที่ว่านี้ก็คือ 1. ขุดหลุม ถอดจากแคปซูลปลูกเลย นะคะ แล้วก็2ไม่เตรียมดินขุดๆปลูกเลย ให้ปุ๋ยอย่างขี้เหนียวมากๆ 3-5 ปี แต่มีสวนที่ลงแบบนี้นะคะลงแบบนี้เป๊ะเลยนะคะขอเอ่ยชื่อนะคะสวนพี่ทับทิมกับสวนชัยอนันต์ของคุณชัยอนันต์12 เดือน1 ปีแทงจันทร์ของพี่ทับทิมปี2 เดือน ก็เท่ากับ14 เดือนแทงจันทร์ เกินกันแค่2 เดือน คิดดูว่าต้นไซส์นี้นะคะแทงจันทร์ เร็วมาก นะคะ เพราะว่าปุ๋ยถึง น้ำถึงยาถึงทุกอย่างถึงการคืนทุนก็ไว
แล้วในการปลูกนะคะ ระหว่างถังพลาสติกกับถุงดำอะไรดีกว่ากัน
ค่ะในเรื่องการอนุบาลนะคะในการอนุบาลต้นกล้านะคะเพื่อที่ คือไม่ได้ปลูกแล้วแล้วกันไปถ้าอย่างลงดินอย่างนี้คือปลูกแล้วจบนะคะแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นการอนุบาลคืออนุบาลไว้แล้วลงปลูกในถุงภาชนะใช่ไหมคะในภาชนะแล้วต้องโยกย้ายลงไปปลูกขอแนะนำว่า ถุงพลาสติกดีที่สุดทำไมถึงถุงพลาสติกดีที่สุดคุณคิดดูนะคะเนี่ยรอยรากมันออกนะคะเนี่ยรอยรากมันออกจากถุงนะคะ มันเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่คือถุงของมันนะคะรอยรากมันออกจากถุง อย่างนี้นะคะ พอรากมันออกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะเวลาเราเอาไปปลูกคุณแค่ฉีกนะคะฉีกมันฉีกง่ายไหมคะ เนี่ยมันฉีกได้ แต่ถังพลาสติกสวยๆราคาก็แพงคุณจะฉีกอย่างนี้ได้ไหม เวลารากมันแตกคุณจะทำยังไงแล้วต้นแค่นี้ด้วยแล้วคุณจะไปเคาะป๊อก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 รากกระทบกระเทือนนะคะเอาออกก็ยาก การดูแลใช่สวยงามแต่เวลาปลูกไม่คุ้มค่ะ ถุงพลาสติกราคาถูกดูแลง่ายและเวลาไปปลูกก็ง่ายเวลาขนย้ายนะคะจับรวมกันหิ้ว แต่ถังนะคะคุณรวมกันปุ๊บนี่ลื่นไหลเพราะมันแข็งขอบมันแข็งมันมัดไม่ได้อะไรไม่ได้ นะคะแล้วแต่ถนัดแต่ถ้าความรู้สึกของอีทแล้วอีทจะบอกว่าถุงพลาสติก คุ้มกว่า 1 ราคาถูกกว่า 2 เวลาปลูกง่ายกว่า 3 ระบบรากไม่กระทบกระเทือนเท่าใช้ พลาสติก แข็งนะคะยกเว้นต้นใหญ่ถังใหญ่มันไม่มีถุงไซส์นี้ นะคะมันไม่มีถุงไซส์ใหญ่ขนาด1 เมตรถุง1 เมตรลึก1 เมตรถุงไซส์นี้ไม่มี เราจึงจำเป็นต้องใช้ถังพลาสติกแทน ค่ะ การฝากเลี้ยงกับการเลี้ยงเองที่คุณจะไปอนุบาลเองนะคะไปเลี้ยงเอง ถามว่าต่างกันยังไง ต่างมาก มากตรงไหนคะ365 วันรดน้ำเช้าเย็น วันจันทร์เราฉีดยาโพพาโมคาร์บวันอังคารเราฉีดคาเบนาซิมนะคะ หรือวันจันทร์ฉีดคาเบนาซิมวันอังคารโพพาโมคาร์บวันพุธใส่ปุ๋ย วันพฤหัสใส่ปุ๋ยชีวภาพ นะคะ เรามีโรงเรือน เรามีมุ้งกลางล้อมรอบมีพนักงานดูแล แล้วต่างกันยังไงกับเจ้าของ เจ้าของคุณต้องตื่นมารดน้ำเช้าและเย็น และใส่ปุ๋ยตามโปรแกรม อาชีพประจำวันแล้วคะ ต้องไปทำงานต้องกลับมาต้องดูแลนะคะ สำหรับการอนุบาลคุณจ้างอนุบาลตกวันละ ปีหนึ่ง365 วัน นะคะ บางคนฝากไว้เกือบ500 วัน คือปีครึ่งค่อยมาเอา ก็เท่ากับคุณฝากไว้วันละบาทนะคะ วันละบาท ต่อต้น วันหนึ่งบาทหนึ่งนะคะ ที่คุณจะต้องตื่นเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันทุกวันในทำกิจกรรมตรงนั้น คุณคิดเอาว่าคุ้มกว่าไหมหนึ่งนะคะ คุ้มค่าเรื่องแรงงานสองนะคะ ปุ๋ยที่ใช้ นะคะ เราใช้ตรงกับสูตรของทางแลบ DPD แนะนำและแลบก็ใช้นะคะ คือสูตร 20 10 20 ของโกลมอเป็นปุ๋ยเกล็ดละลาย ซึ่งไม่มีไขมัน เป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดที่เราใช้และไม่มีขาย ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นการฝากเลี้ยงจึงมีปุ๋ยชนิดนี้จากเราที่เดียวเท่านั้นนะคะ 2นะคะ 3 ดินพร้อมปลูกที่เราใช้ปลูก ทั่วๆไปแล้วลูกค้าต้องไปหาดินพร้อมปลูกเอง ส่วนดินพร้อมปลูกที่เรามีนะคะ เราไม่ได้ใช้ดิน เราใช้ปุ๋ยผสมอย่างดีนะคะ เป็นสูตรจากเรานะคะ ที่เราได้มาจากแลบเพราะฉะนั้นดินปลูกก็ไม่เหมือนกัน 4นะคะ ทางด้านความเสี่ยง ถ้าคุณอนุบาลเอง แล้วมันตาย ในระหว่างทางในระหว่าง1ปี ตายก็คือตายจบกันไป แต่เราถ้าฝากเราเลี้ยงเรารับผิดชอบนะคะ คุณสั่ง100ต้น คุณได้100ต้น ถึงแม้เราจะทำตายไป50ต้น เราก็ต้องส่งให้คุณ100ต้นนะคะ อย่างวันนี้250ต้น เราก็มาส่งคุณ250ต้น ซึ่งในโรงเรือนโดนหนูกัดไป นะคะ ไม่อยากจะบอกว่าเท่าไหร่นะคะ มันจะมีความเสี่ยง ซึ่งการที่คุณอนุบาลฝากเราอนุบาลเรารับประกันความเสี่ยงให้ค่ะ พอไหมคะสำหรับความคุ้มค่าในการอนุบาลนี่คือความแตกต่างระหว่างอนุบาลเองเอาไปเลี้ยงเองกับฝากเลี้ยงค่ะ สารพัดนะคะ แต่ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะศัตรูพืชคือโรคและแมลงที่เกิดขึ้นในบ้านเราด้วงก็ไม่น่ากลัว ถ้าเราตั้งวงจรในการดูแลอย่างดีนะคะ เช่น เดือนหนึ่งเราฉีดปุ๋ยเราฉีดยากี่ครั้งราคายาหมดอายุปุ๊บเราคุมยาถึงตรงไหนตรงไหนจะต้องมีโปรแกรมในการให้และพนักงานดูแลอย่างทั่วถึง นะคะ2อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ชีวภาพซึ่งคิดว่าน่าจะได้ผลเพราะที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเขาส่งไอเดียนี้มาและตัวเขาเองเขาบอกว่าใช้ได้ผลดีมากก็คือการเลี้ยงไก่นะคะแต่ต้องมากพอนะคะไก่ต้องเต็มพื้นที่ไปทั้งหมดนะคะอันนั้นก็คืออีกแบบหนึ่งซึ่งเราลดการใช้ยาลดแรงงานแต่ว่าเราได้กินไข่ได้เลี้ยงไก่นะคะเราได้ขี้ไก่ทำปุ๋ยต่ออีกด้วยนะคะ ยาเกี่ยวกับอินทผลัมนะคะปุ๋ยเกี่ยวกับอินทผลัมอุปกรณ์สำหรับอินทผลัมทุกชนิดเรามีครบหมดค่ะ มีอะไรบ้างนะคะยาจากเริ่มต้นตั้งแต่ต้นอ่อนเลยในการอนุบาลนะคะมีคาเบนาซีนมีโพพาโมคาฟนะคะคือมีครบเซตนะคะคือถ้าคุณมาปุ๊บคุณต้องการครบเซตเราจะจัดให้คุณเลยสำหรับต้นที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะเราก็จะมี ตาข่ายสำหรับห่อช่อซึ่งเป็นตาข่ายที่ดีที่สุดอีทเชื่อว่าของอีทดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เพราะอีทเรียนแบบที่ออสเตรเลียมานะคะใช้ตาถี่ถึง40 ตานะคะ ถี่เท่ากับโรงเมลอนซึ่งราคาสูงมากนะคะแล้วมันก็กันแทบว่าน้ำแทบจะผ่านเข้าไม่ได้เลยนะคะน้อยมากแต่ถ้าคุณใช้ตาห่างอย่าง32 36ราคาก็จะถูกลงแต่คุณภาพประสิทธิภาพมันจะด้อยกว่ากันและที่สำคัญนะคะคุณใช้10 ปี ก็ได้ไม่ขาดถ้ามันไม่เกิดอุบัติเหตุในการขีดข่วนหรือใช้กรรไกรตัด นะคะ แล้วก็ถุงกระดาษในการห่อมีครบหมดค่ะ นะคะก็คำถามพื้นฐานมีเท่านี้และเสริมอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เอ็ดวูดนะคะปกติแล้วทางของเราจะมีการจัดอบรมนะคะเริ่มตั้งแต่ คนที่สนใจนะคะผู้สนใจเกษตรกรรายใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยอนุบาลนะคะรวมไปถึงเรื่องของสายพันธุ์นะคะไล่มาจนถึงการลงแปลงนะคะรวมทั้งผสมเกสรและ ช็อตต่อไปตอนนี้นะคะเหมาะที่จะอบรมเรื่องการดัดช่อสำหรับ ลายใหม่นะคะลายใหม่ๆเลยซึ่งกำลังออกผลผลิตจะต้องดัดยังไงอีทไม่สามารถไปสอนได้ตัวต่อตัวถึงทุกสวนนะคะแต่ทุกคนมาเรียนกับอีทได้ที่สวนตอนนี้ที่สวนก็กำลังที่จะเหมาะนะคะให้ในการดัดช่อแทงจั่นมัดช่อใส่ถุงมาดูถุงมาดูช่อแล้วก็วางแผนได้เลยว่าปีหน้าจะทำยังไงนะคะเรามีอบรมวันที่15นะคะอาทิตย์ที่3นะคะอาทิตย์ที่3ถ้าอีทพูดวันผิดยังไงก็ดูอาทิตย์ละกันนะคะอันนี้อาทิตย์ที่1อาทิตย์ที่2อาทิตย์ที่3นะคะ อาทิตย์ที่3วันที่15พฤษภาคม2565คิดว่าจะไม่เลื่อนนะคะจะพยายามไม่เลื่อนถ้าไม่มีเหตุการณ์ช่วงนี้โควิดนะคะ บางทีเราได้บ้างบางทีเราไม่ได้บ้างนะคะต้องทำใจวันที่15ให้จองกันมาได้นะคะให้โทรมาที่ 095-545-4028 นะคะ 095-170-9891 นะคะหรือเบอร์ใหม่ที่จะขึ้นให้ข้างล่างนี้นะคะสะดวกเบอร์ไหนก็กดมาเบอร์นั้นแล้วเราจะดึงคุณเข้ากลุ่มนะคะกลุ่มไลน์อีกทีหนึ่งจะเป็นกลุ่มของคุณเป็นกลุ่มที่สำหรับเรียนรู้ในการดัดช่อป.2 เทอม2นะคะใครที่เรียนป.1 เทอม1ไปแล้วก็มาร่วมกันได้ป.2 เทอม2ในการดัดช่อนะคะมีช่อให้คุณดัดบอกได้เลยว่าสำคัญกว่าผสมเกสรอีกนะคะเพราะมันยากกว่า ได้ผลผลิตแล้วดัดไม่เป็นหักทิ้งเสียหายก็น่าเสียดาย นะคะก็ตอนนี้นะคะเจ้าของสวนมาแล้วนะคะอยากจะให้พบกับคุณเสวตนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะมาเจอกันหน่อยนะคะเกษตรกรนะคะสุดหล่อยังไงก็หล่อไม่ต้องกลัว คนจะหล่อชุดไหนก็หล่อ นะคะแนะนำตัวนิดนึงนะคะ เราเป็นโควิดเนาะเราอยู่ห่างๆกัน <laughs> ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอีกทีหนึ่งนะคะเป็นทางการ
สวัสดีครับพี่อีท ครับ
ค่ะเราก็ได้โม้สวนคุณเสวตไป ก็เยอะพอสมควรนะคะแต่ว่า ตั้งอยู่ที่ไหนช่วยบอกอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
อยู่บ้านหัวทุ่ง อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
บนเนื้อที่ตรงนี้รวมทั้งที่บ้านอะไร24 ไร่
24 ไร่นะคะ24 ไร่ เหมาะแก่การท่องเที่ยวเลยนะคะเป็นร่องน้ำนะคะเป็นร่องน้ำเหมือนกับโคกหนองนาเลยถ้าไปดูโมเดลโคกหนองนาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้ว
เลียนแบบสาเพลง
เรียนแบบสอบเพลงเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วมาทำเองด้วย <laughs> จะผิดพลาดนิดหน่อย
ครับ
<laughs> ทีนี้ อยากจะให้เล่าถึงเรื่อง location อะไรจะมาที่นี่เป็นยังไงบ้าง
คือก็มาได้เลยครับ เพราะว่า ผมจะทำเพจเกี่ยวกับบ้านสวนสายหยุด คือ
อืม
สวนเนี้ยผมยังไม่ได้ คือบ้านก็ยังไม่เสร็จ แล้วก็ผมก็ยังไม่ได้ติดป้ายอะไร แต่ที่ผมจะตั้งก็คือบ้านสวนสายหยุด
ค่ะ ค่ะ
ผมจะทำเพจอย่างดี
อืม
นะครับ แล้วก็จะยิงเพจยิงอะไรก็สำหรับคนที่ต้องการพักผ่อน อยากพาลูกพาอะไรมาเที่ยว มาดูสวนมาดูวิธีการปลูกอะไร
นะคะ
ก็คือความรู้ทุกอย่างนี้ผมนำมาจากพี่อีททั้งหมดนะครับ จาก ED Wood Farm ทั้งหมดนะครับผมก็จะทำให้ได้มาตรฐานอย่างเต็มที่เลย
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
จะทำ จะไม่เอาผลผลิตเยอะ จะทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ
คือจะทำพรีเมียม
จะทำพรีเมียมเลยนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยก็คือ ผมมี บาฮี 250 มีอัมฮาดาฮาน 10 แล้วก็มีบาฮีแดงอีก 15 ต้น
ค่ะ ก็หลากหลายสายพันธุ์นะคะ
ก็ หลากหลายสายพันธุ์นี้ผมไปไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะ ไอ้พวกบาฮีแดงหรือว่านั่นน่ะ เพราะว่าผมก็ไปได้มา ถ้าก็เสี่ยงโชคเอาถ้ามีตัวผู้อาจจะมีตัวผู้ด้วยเราก็เป็นเกสรไป
เสี่ยงโชคเอาเพราะไม่ชัวร์
สัก15ต้นนี่มีตัวเมียสัก5ต้นก็โอเคแล้วก็ถือว่าฟุก
ค่ะ
ก็
แต่ถ้าไม่รู้ขนาดนั้นถ้ามันฝาดทำไง
ให้มันหลากหลาย ฝาดก็
แกง
เอาเกสรอย่างเดียวแล้วก็ทิ้งอย่างเดียวเพราะว่าเรา
โอเค
หลักๆเรามี
ไม่ถ้าเป็นตัวเมียแล้วมันฝาดทำยังไงคะ
เราก็ไม่เอา คือหลักๆเรามีบาฮีเหลืองแต่ว่าที่เราเอามานั่นก็คือผมเสี่ยงก็คือผมทำ
<laughs> ค่ะ
คือต้องการเกสรตัวผู้อยู่แล้วเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะเอามาผสมตัวนี้
ค่ะ
เพราะตัวนี้ก็คือผมจะทำหลักคือ250ต้น ไอ้พวกนั้นก็คือทำให้มันมี
อืม สีสันเนาะ
สีสันนะครับให้มันมีหลากหลายแค่นั้นเองแต่หลักๆก็คือเราขายสายพันธุ์หลักคือแลบ
ค่ะ ค่ะ
DPD อยู่แล้วนะครับของพี่อีท
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็กะว่าจะทำพรีเมียมเลยก็ทำลูกใหญ่ทำดีทำให้แบบ
อืมลืม
นั่นเลยตามที่อบรมมาก็ตั้งใจประมาณนั้นนะพี่
นะคะอยากจะแนะนำว่านี่เป็นอีกที่หนึ่งนะคะถ้าไม่อยากไปไกลถึงโคราชนะคะตรงนี้ก็เหมือนกับสระเพลงเลยและที่สำคัญถ้าจะจัดประชุมเมื่อไหร่อีทยินดีมาเป็นวิทยากรให้หรือมาเป็นวิทยากรช่วยนะคะเรื่องปุ๋ยเรื่องยานะคะเราก็เรียนมานะคะเราก็เอามา จำหน่ายได้ที่นี่นะคะสะดวกสำหรับคนที่ไม่ต้องการขับไปอีก 200-300 กิโลนะคะก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะก็ไม่ต่างอะไรกันเพราะว่าตรงไหนก็ได้ที่มีใครที่ถ่ายทอดความรู้ให้นะคะอย่างจริงใจเราไปได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ติดถนนนะคะหาง่ายบ้านก็โดดเด่น นะคะเจ้าของก็ใจดี นะคะอย่าลืมนะคะสวนสายหยุดอินทผลัม
ครับ
นะคะ
บ้านสวนสายหยุด
บ้านสวนสายหยุดนะคะมีอินทผลัมไหม หรือบ้านสวนสายหยุดเฉยๆบ้านสวนสายหยุดเฉยๆนะคะแวะมาเที่ยวกันนะคะบ้านสวนสายหยุดก็คิดว่าจะต้องมีอะไรที่ได้เซลฟี่กันนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าคุณเสวตเทปที่แล้วบอกว่าจะทำเป็นที่พักผ่อน
บ้านสวนสายหยุดเฉย ครับ
ท่องเที่ยวนะคะ food drink มีพร้อมไหมคะ
ก็จะมีด้วยครับ
นะคะมี food drink นะคะมีอาหารการกินอะไรพวกนี้นะคะมาแล้วคุ้มค่าค่ะเดินชมเลี้ยงปงเลี้ยงปลาให้พร้อมนะคะขายอาหารปลา ให้เด็กๆได้จับปลาได้จับต้อง
คือเราข้างหลังเนี่ยเป็นทุ่งเมืองพืช
ค่ะ
1,500 ไร่
อยู่ติดแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
คือมันมีสวนอาหารอยู่ตรงนู้น
ค่ะ
ก็คือรู้จักกัน
ค่ะ
อาจจะมีรถ ATV มาสัก5 คัน10 คัน
ค่ะ
ใครมาชิมอะไรเสร็จอยากไปเที่ยวทุ่งเมืองพืช ก็เช่า
ก็ไปกัน
รถ ATV ไปได้เลย ก็ไปขับ รอบ1,500 ไร่
ค่ะ
หรือจะแวะกินข้าวร้านอาหาร ที่นู่น แล้วก็กลับมา
อ๋อ แล้วก็
มันได้หลายอย่าง
กลับมาเรียนรู้ตรงนี้เพราะอยู่ใกล้กันนะคะสัญจรไปเราก็ไม่ต้องไปสร้างใหม่มาที่นี่ที่เดียวจบทุกสถานี
ใช่ อยู่ใกล้กัน ข้างหลัง ครับ
นะคะก็ นะคะอย่าลืมนะคะบ้านสวนสายหยุดนะคะเราก็มาปลูกไว้แล้วนะคะก็ รอนะคะ รุ่นนี้ มีคนที่ปลูกรุ่นนี้หลายคนนะคะ มีอีกสวนหนึ่งที่จำชื่อไม่ได้8 เดือนแทงจันทร์ ทำเก่งกว่า ถังดำเราอีก <laughs> นะคะแต่ว่าต้นมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์ถ้าเร่งมันเกินไป
ครับ
นะคะแต่ส่วนของพี่ทัพทีมสมบูรณ์นะคะ14 เดือนนะคะปี2 เดือนกับของคุณชัยอนันต์12 เดือนคือ1 ปีเป๊ะ
ครับ
แทงจันทร์เลย นะคะอันนั้นก็คือแกเฝ้า แต่ผลตอนนี้ก็คือต้นใหญ่มาก นะคะมากกว่าน่าจะมากกว่า50 เซนเพอแป๊บเดียวปลูกที่หลังเราต้นสูงกว่าเราอีกเพราะแกขยันตัดใบ
อืม <laughs> ไม่ได้
<laughs> ถ้าแกขยันตัดใบต้นใหญ่ออกผลเยอะมากนะคะแล้วก็อีกสวนหนึ่งที่ให้ผลผลิตเร็วคือสวนของคุณมดเอ็ก นะคะใหญ่มากช่อใหญ่มากทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขึ้นอยู่กับปุ๋ยน้ำ อากาศด้วยนะคะโดยเฉพาะที่ไปมาเมื่อ2 วันที่แล้วนะคะสวนของพี่สำลิด เราต้นละ 30,000 ไปปลูกผลผลิตได้มากกว่าสะเพงเกือบ2 เท่า ลูกมันยังไม่ใหญ่เต็มที่เลยแต่ณเวลานี้ลูกมันใหญ่กว่าเหรียญ10แล้ว แล้วถ้ามันต่อไปอีกจนถึงมิถุนากรกฎามันจะใหญ่ขนาดไหน ใหญ่มากนะคะ จนแบบชักก้านจะหักอ่ะ แต่ ของพี่สำลิดไม่ได้ตัดปลายไม่ได้ตัดใจกลางไม่ได้แต่ง นะคะไม่ได้แต่งไม่ปลิดออกแม้แต่เม็ดเดียว แต่ลูกใหญ่มากๆเลย ถามพี่สำลิดทำได้ยังไงเนี่ยหนูยังทำไม่ได้เลยผมอัดปุ๋ยอัดน้ำโดยเฉพาะปุ๋ยสูตร20 20 20แกให้เกือบจะตลอดเวลาเพราะแกมองว่าราคามันไม่แพงแต่ผลออกมามันคุ้มค่า พอวันนี้นะคะเห็นพี่มัทนีที่เราแวะไปแกเล่นเอาปุ๋ย20 20โรยเป็นสีม่วงเลยแล้วก็ไปว่าแกมาปัจจุบันตอนนี้ของแกใหญ่กว่าเหรียญ10 <laughs> เลยค่อนข้างมั่นใจว่า ถ้าต้องการให้ใหญ่และผลผลิตนะคะดีเกรดพรีเมียมคุณให้เขากินให้อิ่มน้ำให้พอไม่ขาดนะคะคุณไม่ต้องไปเสียเวลาเอาเงินที่จะไปจ้างแรงงานคนมานั่งปลิดลูกออก นะคะเอาไปซื้อปุ๋ยมาใส่ให้เขากินดีกว่า และที่สำคัญ นะคะถ้าต้นมันสูงขึ้นไป10 ปี 20 ปีคุณจะเอาอะไรขึ้นไปปีนไปนั่งแล้วปลิดลูกออก ถึงเวลานั้นก็คือตัวใครตัวมันแล้วแต่พระเจ้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มทำแต่วันนี้นะคะก็คือไม่เห็นด้วยกับการไปปลิดลูกออกเพราะว่าเวลาผสมเอาดกๆนะคะอยากได้ดกๆน้ำหนักเยอะๆแต่พอมันดกๆน้ำหนักเยอะๆงานเข้าไปนั่งปลิดออก งงกับคนไทยต่างชาติก็งง <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มันได้ลูกใหญ่ลูกดกแข็งแรงเหนียวไม่ร่วงไม่อะไรเลย ให้ปุ๋ยเขาให้เต็มที่นะคะให้น้ำเขาอย่าขาดอย่าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าให้รกและอย่าให้เชื้อราจับ คุณได้พรีเมียมแน่นอนโดยไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มด้วยซ้ำไปนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณเสวตมากนะคะที่ให้ความไว้วางใจนะคะให้เราได้มาดูแลเราก็จะต้องดูแลกันไป จนถึงเรื่องของการตลาดนู่นแหละ
ครับ
นะคะก็ขอบคุณมากค่ะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ แล้วพบกัน โอกาสหน้านะคะ สวนต่อไป เดี๋ยวต้องไปดูรายชื่อก่อนเดือนนี้ทั้งเดือนค่ะออกทั้งวันออกทุกวันนะคะถ้าอยากคุยกับอีทนะคะ ให้กดไลค์กดแชร์เข้ามาเพราะอีทจะไลฟ์สดอยู่เป็นประจำแล้วถามคำถามเข้ามาในไลฟ์สดได้เลยหรือฝากคำถามไว้นะคะเรามีน้องแอดมินเข้ามาช่วยตอบช่วยดูแลแล้วตอนนี้นะคะเมื่อก่อนช้าๆนิดนึงต้องขอโทษด้วยลูกค้าเข้ามาเป็น100 200สายทำไม่ได้ค่ะไม่ใช่ super girl นะคะทำไม่ได้เลยก็ได้บ้างไม่ได้บ้างคนไหนได้ตอบจนลูกค้าบอกโอ้วันนี้ผมโชคดีที่โทรติด <laughs> นะคะกลายเป็นคำนี้แล้วโชคดีที่คุณโทรติดนะคะก็จะพยายามปรับปรุงนะคะคนงานก็หายากยากโควิดก็ยังเป็นไม่หยุดอุปสรรคก็ต้องสู้กันไปค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ